มือรางวัลขนาดนี้คิดจะแต่งตัวไงก็ได้เอาผ้าปูโต๊ะมาเอาผ้าปูโต๊ะมาเป็นเสื้อก็ยังยังดูดี
ดูแลผู้จัดมือรางวัลหนูนิดนึงได้ไหมคะ
มีอะไรบอกพี่ได้นะ
นั่นไงน้องหนูคนนี้ชื่ออะไรครับ ฮะ
อันนี้ไอวาลูก
น้องร้องอ่ะ น้องร้องทำไงดี
สงสัยเขาหิวนมสงสัยเขาหิวนม
อันนี้คืออะไรอะคะ
นี่คือไก่ย่างครับ
ตำไทยตำปลาร้าโอ้ให้คุณเลือกสรรค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ตีท้ายทอยและนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำค่ะ
มันดีมันสุดๆนะ
มันเลิศค่ะปลาร้านัวๆค่ะไก่กรอบ
วันนี้มาคนแรกเหรอคะคุณพ่อ
ใช่ครับ
สุดๆพิธีกรมืออาชีพ
ผมเป็นคนที่รักษาเวลามาก ไม่เหมือนพิธีกรท่านอื่น การทำงานมานานๆนะฮะเราก็จะทำตัวแบบเฮ้ยตั้งง่ายๆสบายๆให้เขารออะไรเงี้ยมันไม่โอเคไงยิ่งเราอยู่นานเราก็ต้องยิ่งมีความรับผิดชอบทำให้เด็กมันดูทำให้เด็กมันดู
และมุมแรกของพิธีกรมืออาชีพก็คือ
กินดิครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องอ๋อนี่คุณบีมเขาจัดไว้ให้เหรอ
ใช่ค่ะ
ทายว่าเดี๋ยวโอมาโอจะกินไหม
โอ้ต้องถ่ายอยู่เหรอคะเรื่องเนี้ยคุณแม่สวัสดีค่ะตีท้ายทอยค่ะเราก็แต่งตัวเต็มมากนะ เอออุ้ยจีซูเหรอเออจีซูสุดๆจีซูสุดๆโอ้ยตายตรงนี้ค่ะ จีซูค่ะ
นัวมากเลย
ดีไหมคะ
จีซูว่าไง ดีมาก
ได้ใจมาก
มือไปโดนอะไรมาคุณพ่อ
ผมต้อง save ข้อมือครับเพราะว่า
เขาคุณทำอะไรข้อมือ
เกิดจากการใช้ข้อมือหนักเกินไป
สวัสดีครับ
ตัวครับคนนี้ต้องเดี๋ยวทายนะอย่าบอกนะ
ไม่บอก
คนนี้คือ น้องอ้าว
มานี่กันลูก
ไปกันเลย
เดี๋ยวคนนี้คือน้องพี่ก่อนมาเพิ่งดูคลิปมา สวัสดีครับ ทำไมคุณต้องบังคับจิตใจผมด้วยครับคุณก็มา วันวันเกิดเมียเขาก็จะ concept เขาก็จะ concept ว่าแต่งชุดไทยนางงามแล้วพี่ก็แบบโอ๊ยแต่งอะไรกันนักกันหนาคือพี่เคยปรามาสกันไว้ว่าเวลาพวกปาร์ตี้พวกแบบพวกแบบว่าที่เขานั่นน่ะก็จะชอบแต่งตัวประหลาดประหลาดกัน
มีธีมมีธีม
ก็พี่ก็ด่าไปเยอะเลยสุดท้ายเมียเราก็ตั้งสร้างธีมขึ้นมาเอง และเมียก็บังคับว่าไอ้เนี่ย มันบังคับก็เอาอีกทีหนึ่ง
ใส่กันหมด
พี่ก็เลยต้องเป็นพ่อขุนอะไรทั้งอย่างหนึ่งคือพี่ใส่ชุดไทยไม่ได้ใส่ชุดไทยปุ๊บหน้าพี่แก่ลงไปอีกสิบปีเลย จริงจริงสวัสดีครับวันนี้เรามาตีท้ายทอยที่บ้านบีม ดี ทู บี แต่ครอบครัวที่ลูกดกเหลือเกินตั้งแต่ครอบครัวนี้มาก็เริ่มใส่ใจครอบครัวผมน้อยลงจริงๆงานพรีเซนเตอร์ต่างๆของผมนั้นได้ตกมาเป็นของครอบครัวนี้ทั้งหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนแล้วเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ อันนี้ตาพ่อเนาะ
อันนี้น่าจะได้คุณปู่มา
ทำไมลูกตาไม่เหมือนกันอ่ะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อใคร
หนูชื่ออะไร
ชื่อใคร
ชื่อไข่
นั่นไงน้องหนูคนนี้ชื่ออะไรครับ ฮะ
อันนี้ไอวาลูก
คนไหนชื่ออะไรไหนบอกมาดำสิ
ไหนไหนไหน
คนไหนชื่ออะไรบอกใหม่สิ
มดดำใหม่
พี่มดดำ
อันนี้ไอวา
โอเค
อ๋อ
อันนี้อันเดียว
เอ๊ะเออเออเออร้องลูกโอ้ไม่ร้อง น้องร้องอ่ะ
น้องทำไงดี
สงสัยเขาหิวนมสงสัยเขาหิวนม
เนี่ยพอเป็นพิธีกรเอ้ยเป็น
ผู้จัด
เป็นผู้จัดมือรางวัลขนาดเนี้ยคิดจะแต่งตัวยังไงก็ได้เอาผ้าปูโต๊ะมาเอาผ้าปูโต๊ะมาเป็นเสื้อก็ยังยังดูดี
เดี๋ยวนะพี่แหม่มบอกว่าน่ารักไหม
พี่แหม่มเขาก็ต้องชมตามมารยาทเขาเขาเป็นคนดีอ่ะ
มึงดู reference กู
British หนุ่มอังกฤษ British นะ
เออก็
เฮ้ย
ถอดมาเป๊ะๆเลย
ตรงไหนไม่เหมือนมาวง
ไม่โอ้เสร็จหรือยังโอ้ โอ้เสร็จหรือ
ไก่มันติดฟัน
ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เลยไก่ติดฟันอีกอ้าวกูไม่ต้องได้ถ่ายกันแล้ววันนี้แสงจะหมดอยู่แล้ว
ขอทำไร
ไม่ได้ถ่าย เอ็ม ซี เลยโอ้
เอามา
เล่นมันไหมอย่างเงี้ย
เล่นแม่งนะ
เล่น แล้วแต่แล้วแต่เฮียเลย
เล่นแม่ง
เฮียบอกผม
เล่นแม่งเลย
ผมเป็นรุ่นน้องอยู่แล้ว
พี่คะขออนุญาตดูแลผู้จัดมือรางวัลหนูนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้โห
พี่ทำขนาดนี้
ใช่ เขารับรางวัลมาโอ้โหมันสุดๆผู้จัดอาร์ตอ่ะ
มีอะไรบอกพี่ได้นะ
ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที
อาร์ตถอยมาหน่อยดีร้อนถอยมาเลยถอยมาเลย
สู้ๆนะคะอากาศ สี่สิบ องศาแบบนี้
ใครครับ
ลูกไม่ใช่อาแดนลูก
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้ลูกหมอชอบ
ใช่อาแดนไหม
เหมือนไหม
เหมือนอาแดนไหม
ก็อาแดนถูกต้องแล้ว
ไหนอาแดนคนไหน
คนนี้ใช่อาแดนไหมลูก
ใช่เฮ้ยแต่ว่า
แล้วทำไมเราไม่
แดนมาที่นี่บ่อย
แดนมาสักครั้งหลายครั้งอยู่ครับที่บ้าน
แสดงว่าห้องตอนนั้นเรามานั่งเล่นห้องนี้
ใช่ครับห้องนี้ก็คือแต่ก่อนเป็นห้องรับแขก
ตอนนี้ล่ะ
คนเล็กก็นอน
ลูกบีมทักเลย จำคนนี้ได้ด้วย
ใครอ่ะ
ที่เคยวันนั้นทำงานกับพ่อไง
พี่แดนเหรอพี่แดน
บีมบอกไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แดนพี่แดนไม่ใช่พี่แดนใช่คนนี้แหละ
เฮ้ย
เราก็เลยบอกว่าใช่
เรามันคืออาแดนเหรอ
แดนเคยทำงานกับเขาตลอด
แดนอะไรแดนอะไร
แดนสอง
สันเกยังไม่เคยมั่นใจ
วันหนึ่งพี่จะเกิดดังขึ้นมาในฐานะศิลปินนะพี่จะไปคุยบนเวทีเลยว่าเคยมี ดาราท่านหนึ่ง บูลลี่การร้องเพลงผมมาตลอดและผมใช้การบูลลี่ของเขาเป็นแรงผลักดันทำให้ผม มีวันนี้วันนี้เพลงนี้ผมกลับมาฮิตอีกครั้งผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง ถึงจะเจอคนสวยจริงตามหลักแล้วคนที่มีลูกเล็กๆต้องให้ลูกนอนก่อน
อ่า
เหมือนรายการเราเราต้องให้เด็ก นอนลูกนอนนอนก่อน
แล้วยิ่งแบบช่วงช่วงร้อนๆนี่ยิ่งแบบว่ายิ่งง่วงง่ายนะครับ
ใช่มาเพื่อเอาใจเด็กๆเลยนะ
อืม
สวยไหมป้าบอกสวยไหม สวยเหมือนอะไรลูก
สวยเหมือนลายสวยเหมือนอะไรครับ
นางฟ้า
เฮ้ย
สวยเหมือนนางฟ้า
ทำไมโกหกอย่างเงี้ยลูก ทำไมลูกต้องโกหกแล้วพี่สอน
พูดจริงๆเนาะ
ที อาแดนไม่รู้ว่าขึ้นยังไง ขึ้นไงครับ อ๋อ
ขึ้นอย่างนี้นะครับอาแดน
ขึ้นอย่างนี้เลยได้ไหมเฮ้ยคิดเป็นอาแดนจริงๆ
โอ้
เดี๋ยวจะตี
เคยดูคมแฝกไหมลูกนี่ เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อย่าไม่เอาอย่า
เนี่ย ตืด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 เออเอออาแดนเออเออเออ เออพี่อาร์ตเอาเร็ว
แดนเอ้ยจบแล้ว
เนี่ยสามคนพอดีเลยทูบีแล้ว
ไม่มีวัน
เร็ว
จนกว่ามัน
คุณไม่ไหวแล้วเหรอ
โครงวันนี้
กินข้าวเหนียวมาพอแล้วพัง
อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีนะคะจะได้เลิกสี่โมงครึ่ง
อ่า
ตื้อตื้อตื้อ
หมายถึงว่าอีกสิบห้านาทีจะถ่าย
อ่ะ
หรือจะถ่ายอีกสิบห้านาที
ไม่ค่ะ ถ่ายแค่ตรงนี้แค่สิบห้านาที
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอสี่โมงครึ่งปุ๊บเราเลิกเลย
แค่ตรงนี้เหรอไม่มีอากาศ
อ๋อใช่ไหม
โอ้โหมันต้องดูใกล้อะไรขนาดนั้นนะลูกมันเห็นอะไรไหมลูก
เห็นไหม
เห็นอะไรไหมครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ไฟด้วย
โอ้ยฟันเฟืองเหรอ
ก็มีเฟืองด้วยก็มีตาด้วย
มีตาด้วยเหรอไหนตาอยู่ตรงไหนชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ไปโอ้ไปแล้ว
นี่ไงพี่เทียมมาให้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีก่อนสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีพี่พี่ก่อน
อ่าวันนี้
ให้เลย
พวกเราลาไปก่อน
สวัสดีก่อนครับ
น้องพี่ไปแก้
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อพ่อเอาคืนมาให้แต่หนูต้องสวัสดีก่อน
วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย
ไม่ต้องสวัสดีไม่ต้องสวัสดี
บ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
จุ๊บ
อืม